ฮัลโหล test อ่าจิ้งจกเยอะนะเนี่ยก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN เนาะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Audio Effect Echo นะครับผมลืมลืมในฉบับของ ZAG TEEN เนาะเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะว่าเป็นยังไงนะฮะกับข้าวจ้ากับข้าว ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเอฟเฟกต์ตัวนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามันทำยังไงและมีขั้นตอนที่ง่ายมากๆนะครับผมไปไปดูกัน โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะฮะทีนี้ เมื่อเราได้เสียงที่เราต้องการจะ ทำการใส่เอฟเฟกต์ Echo เข้าไปเนาะอันดับแรกเลยเนี่ยเราต้องมีเสียงแบบนี้นะฮะ กับข้าวจ้ากับข้าวเสียงเดิมๆที่ยังไม่ทำอะไรเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะอ่าส่วนอากาศ ตรงนี้นะอากาศเสียงที่ไม่มีเสียงพูดของเราเนาะประมาณนี้นะ อ่าเสียงเปล่าๆเนาะคือเราไม่ได้พูดอะไรคือเราต้องปล่อยให้มัน ว่างเปล่าแบบนี้ไว้สักประมาณสักสองวินะฮะประมาณนั้นเนาะเพื่อให้มันเป็นเสียงเอคโค่นะฮะหลังจากที่เราพูดเสร็จท่อนสุดท้ายเนาะอ่าถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูตอนใส่เอฟเฟกต์เสร็จนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะฮะอันดับแรกนะฮะไปตรงที่หน้าต่างเอฟเฟกต์นะด้านมุมขวาบนนะฮะตรงนี้เนาะ ของเพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ไปตรงหน้าต่างด้านซ้ายสีขาวๆ Windows นะฮะกดเข้าไปหนึ่งที่ทีนี้มาตรงคำว่า Effect นะกดเข้าไปปั๊บ ก็จะมีหน้าต่าง Effect เด้งขึ้นมาแล้วเนาะ ทีนี้ให้เพื่อนๆดูตรงคำว่า Audio Effect นะกดเข้าไป ปุ๊บอ่าทีนี้ ก็จะเห็นคำว่า Delay ตัวนี้นะฮะ กดลากเข้ามาใส่ในไทม์ไลน์ของ ช่อง layer เสียงเนาะ ปล่อยปุ๊บโอเค อันต่อไปเนาะทีนี้เราจะใช้เอฟเฟกต์สองตัวนะฮะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นอ่า Studio Reverb เนาะอยู่ข้างใต้ตัว Delay นะตรงนี้เนาะข้างใต้ อ่ากดลากมาอีกตัวหนึ่ง ปล่อยที่เดิมปุ๊บ ทีนี้เรามาหน้าต่างตัว Effect Control นะครับผมของใครไม่มีก็ไปตรงหน้าต่าง Windows Control Effect เหมือนเดิมกดหนึ่งที่ปุ๊บอ่า ทีนี้เรามาตรงหน้าต่าง Effect Control เหมือนเดิมเนาะทีนี้เพื่อนๆจะเห็นตัว Delay ตัวนี้แล้วก็ Studio Reverb นะเรามาในส่วนของ Delay ก่อนเนาะแล้วก็มองตรงนี้นะ Delay ตรงนี้เนาะที่มีหนึ่งวิตรงนี้นะฮะ ตัวนี้มันจะทำหน้าที่เป็น Delay ทำให้เสียงมันพูดตามหลังภายในหนึ่งวิอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนเนาะ กับข้าวจ้ากับข้าวจ้ากับข้าวประมาณนี้ตัวนี้เดี๋ยวเราจะปรับเป็น นย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ นะฮะ อันนี้แล้วแต่ใครชอบว่าจะปรับยังไงเนาะ อันนี้ตัวอย่างเดี๋ยวจะปรับเป็นแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วกด Enter อ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
กับข้าวจ้าจ้า
อันนี้ก็ยังไม่
ข้าว
Echo แต่ว่าเป็นแค่เสียงพูดตามหลังเฉยๆนะ พูดซ้อนเนาะ ทีนี้เรามาดูในช่องของ Feedback นะฮะผม ปรับเป็นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
ข้าวข้าวจ้าจ้าข้าว
อ่า ตัวนี้มีเสียงซ้อนมาแบบก้องๆนิดนึงเนาะ ทีนี้ตัว Mix นะฮะ ให้ปรับเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพื่อลดความดังของตัว Delay นะฮะ อ่า ลองดูอีกครั้งหนึ่ง
กับข้าวจ้ากับข้าว
อ่า เสียงเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะ ตัวนี้เราก็สามารถปรับดูได้นะ ถ้าใครแบบว่า เอ้ย มันยังไม่ Echo นะพี่ เนี่ยผมลองปรับดูใหม่เองแล้วกันเนาะ ใครได้แบบปรับค่าดีๆกว่านี้ก็คอมเมนต์บอกได้เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาในส่วนของ Studio Reverb เนาะ มองลงมาตรง Custom Setup เสร็จแล้วกด Edit อ่า กดเข้าไป ปึ๊บ ทีนี้ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาตัวนี้เนาะ อ่า อันดับต่อไปไปตรงคำว่า Preset นะครับผม กดเข้าไปหนึ่งที่ปึ๊บ ทีนี้ก็จะมี Preset ที่ระบบมีให้เลือกนะฮะ จากที่ผมลองลองมาแล้วเนาะ ก็ชอบใจอันนี้มากกว่า Drum Party ใช่ไหม Small กดเข้าไปปึ๊บ ลองฟังดู
กับข้าวจ้ากับข้าว
อ่า เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ นั่นก็คือเราจะได้เสียง อ่า มิติความก้องกังวานขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวลองปิดก่อนเนาะ
กับข้าวจ้ากับข้าว
อ่า ตัวนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้มันจะออกแบบเสียงทื่อๆ โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดกลับเหมือนเดิมเนาะ
กับข้าวจ้ากับข้าว
ประมาณนี้ก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวเราลองปรับตรงนี้เป็นเอาสัก สามสิบ อ่า ลองดูนะฮะ
กับข้าวจ้ากับข้าว
อ่า มันจะก้อง มันจะก้องเยอะกว่าเก่าเนาะ เสียง Echo มันจะนานขึ้น คือซ้อนหลายซ้อนขึ้น อ่ะ ปรับเป็น ห้าสิบ สิ
กับข้าวจ้ากับข้าว
อันนี้เยอะไป สามสิบ ไปดีแล้วเนาะ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ทีนี้อันต้นที่ผมบอกว่าทำไมต้องเว้นช่วงเสียงเปล่าๆ ช่องเปล่าตรงนี้ไว้นะฮะผม หลังจากที่เราพูดเสร็จ อ่า เดี๋ยวเราลองมารีมาไว้ตรงช่องเปล่าๆเนอะว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมมันจะเป็นเสียงเอคโค่เนาะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองเลื่อนไม่ให้มันมีช่องเปล่าๆเนาะ ปรื๊ด อ่า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองดูนะฮะ
กับข้าวจ้ากับข้าว
เห็นไหมฮะ เสียงมันจะตัดไปเลย คือเราจะไม่ได้ยินเสียง Echo มันเลยนะ Echo เราจะได้ยินแค่เสียงช่วงต้นเฉยๆเนาะ ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวลองดูอันที่ผมบอกให้มีช่องอากาศเปล่าๆไว้นะฮะ
กับข้าวจ้ากับข้าว
อ่า ประมาณนี้นะฮะผม โอเคเนาะ อ่าโอเคนะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับวิธีการทำ Audio Effect Echo ในฉบับของ ZAG TEEN เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้สอนวิธีการทำเอฟเฟกต์แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปเนาะ หรือใครที่มีปัญหาไอ้เอฟเฟกต์ตัวนี้มันหายไปไหน หรือว่ามันใช้การไม่ได้ หรือว่าปัญหาอื่นๆนอกจากในคลิปที่สอนนี้ก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้เนาะ หรือจะทักเข้ามาในแฟนเพจของ ZAG TEEN ก็ได้นะครับผม โอเคนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ถือไมค์ทำไมเนี่ย